มากันเยอะมากเลย
ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่พวกเราดีเจซีดแล้วก็โอ้โหเหล่าศิลปินได้ มากันเยอะขนาดนี้นะครับกับที่นี่ถูกใจไหมครับ
ครับผม
ถูกใจใช่ไหมฮะอยากให้มาอีกไหมครับ
เดี๋ยว
แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะที่มาหาดใหญ่
ครับ
ติดใจอะไรรู้ป่ะ
ติดอะไรครับ
หนึ่งคนหาดใหญ่น่ารักและสองอาหารอร่อยมาก
โอ้โหอร่อยจริงครับ
ขอบอกอร่อยทุกมื้อเลยตั้งแต่เรามาที่นี่
อร่อยทุกมื้อแต่คนหาดใหญ่ทานเผ็ดนะ เผ็ดป่ะ จบฮะ
<laughs> พี่ต้องการแค่นี้ใช่ไหมฮะ
ต้องการแค่นี้ครับ
ผมอยากรู้ผมคิดว่าผมเผ็ดคนเดียวไง
อ๋อ
แล้วไม่พอนะดีเจเลิฟชอบอะไรอีกไหมฮะ
อะไรครับ
ชอบพูดภาษาใต้ครับ
แรงใต้แรงใต้
แหล่งใต้
ได้นิดหน่อย
อ่ะ
อันนั้นไม่ใช่ฮะ
เฮ้ย นี่มันใต้เหรอเนี่ย
มันอันนี้แบบว่า
ไม่ใช่ฮะ
นี่มันตัวปลอมชัดๆเลยเนี่ย
เอาพูดคำว่าสวัสดีแบบภาษาใต้หน่อยอ่ะบ้านๆนะ
เฮ้ยขอตัวอย่างหน่อยดิ
สวัสดี
สวัสดี
หวัดดี
วัดดีวัดดี
วัดดี
สวัสดี ได้ปะยังไม่ได้เนาะ
สำเนียงยังไงก็รักทุกคน
อ้าว
ห
ไม่
ลักนะจูบจูบ
โอ้โห
โอ้ย
ไปพี่เลิฟลงเวทีไปก่อนพี่เลิฟ
มันจบ ลงมาได้แล้วฮะ
อย่าไล่ดิ
ผมยืนอยู่ตรงนี้นานๆผมชักอยากจะอ้วกแล้วฮะ
ผมเอียนฮะ
นะครับ
แหม
ถามพี่สเตจดีกว่าว่าวงต่อไปพร้อมยังครับพี่
เขาบอกว่ายังไม่
ยังนะ
ยังฮะ
พร้อมเพราะว่าเขามีเซตใหญ่มาฝาก
เฮ้ย
ไม่ของดีต้องอดใจรอไง
แต่ไหนๆตอนนี้ก็ว่างอยู่เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะได้ของรางวัลอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่
อยากได้เปล่า อยากได้ไหมฮะ
เรามี
ไม่อยากได้
เรามี
ปฏิทิน
เอาป่ะครับ ไม่เอาก็บอกนะ
ไอ้ ใส่มืออย่างนี้นี่คืออะไรไม่อยากได้ใช่ไหม
ใส่มือนี่ไม่เอาใช่ไหม
อันนี้นี่นะฮะประโยชน์มากมาย เป็นปฏิทินขนาดโหใหญ่ยักษ์ jumbo size เลยทีเดียว
ฮะ
ครับ
ไม่งั้นก็แกะมาเลยดีกว่าครับ
เอามาเปิด
ป้องกันตัวได้ป้าบ
ไม่ ขออีกทีได้ไหมฮะ
เออ
ไม่ใช่ตลกคาเฟ่ครับ
อย่าเอาไปทิ้งนะครับใช้ประโยชน์ได้ดีครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ผมว่าเราไม่ต้องเปิดโชว์หรอกเพราะเปิดโชว์ไปก็เท่านั้นเพราะว่าของเรามันดีจริง
ครับ
ให้ไปเปิดดูกันเองดีกว่านะครับเอ้า
นะครับ
ครับผม
เอาไปปุ๊บอ่ะโอ้โห
ขออนุญาตโยนนะฮะ
เอา ขอโทษด้วยนะฮะ
เดี๋ยวลงไปแจกข้างล่างเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราบุกไปเลยดีกว่าเข้าไปฝั่งนู้นนะผมไปฝั่งนี้มา
ขอโทษด้วยนะครับ ผมรู้ครับพี่นั่งหน้าพี่อยากได้อะครับ
อ้าว
<laughs> นั่งตั้งหน้าเลย
ตรงไหนดีนะ
ตอนนี้ผมถามนิดนึงตรงไหนเสียงดังผมจะให้ตรงนั้นด้วยอ่ะ
ตรงไหนดีฮะ ตรงไหนเซนเนลกันนะ เอาตรงนู้นแล้วกันตรงนู้นแล้วกันเอา
เบิร์ดอ่ะ
หนึ่งสองเอ้า
ไปแจกด้านขวาของเวที
ครับ อันไหนดีครับคนไหนดีฮะ
โอ้จะตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ต้นนะ
ด้านไหนดี
เอาข้างหลังข้างหลังครับข้างหลัง
ข้างหลังใช่ไหมข้างหลังข้างหลัง
ไม่รู้ว่าป่าถึงเปล่าครับโทษทีนะครับ
อยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกดีมากเลย
โอเค โอ้โหตรงนู้นก็มีแจกเยอะเอาตรงนี้อันนี้หนึ่งแล้วกันนะ
ตรงไหนยังไม่ได้อีกฮะ ตรงนี้ ขอข้างหลังก่อนนะ เอาข้างหลังพร้อมนะ
มีอีกหรือเปล่าครับ
อ่ะมีครับ
มีอีกไหมครับ
อ่ะ
นานทีจะมาทีไม่จุใจเลย
หมดยังฮะ
โอ้
เอาใครหยิบถึงเอาเลยครับ
ใจ
เอาเลยฮะอีกนิดเดียวฮะ
หมดยังหมดยังหมดยัง
มีส่งสายตาให้ด้วยมีส่งสายตาให้ด้วยชนะใจไป
หมดยังหมดยัง เดี๋ยวให้ฟังเพลงต่อแล้ว ฟังไม่พอโยกด้วยนะครับวงต่อไป วงต่อไป วงต่อไป
วงต่อไปวงอะไรครับ วงต่อไป
เอาทำไมเหลือผมคนเดียวอยู่บนเวทีเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
จะร้องเองเหรอครับแชมป์ครับ
ใช่ไหมฮะจะร้องเองเหรอครับ
ถามหน่อยไหมว่าเขาอยากให้คุณร้องหรือเปล่า
มันก็บอกพี่เขาเลยว่าแบนด์พร้อมนักร้องไม่พร้อมเดี๋ยวผมร้องให้ก็ได้ครับ
สงสารเขาเถอะครับ
ถามพี่เขาแล้วหรือยัง
นั่นน่ะดิ
สงสารเขาเถอะครับ
นะครับผมว่านะตอนนี้เนี่ยคงหมดหน้าที่ของพวกเราแล้วแหละ
ครับ
คงหมดแล้วนะฮะ
ครับผม
เพราะว่าศิลปินวงต่อไปเนี่ยเขาพร้อมแล้ว
นะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่าผมอยู่ใกล้ๆผมขอเสียงให้เข้าไมค์ดังๆเลยนะ ถ้าพร้อมแล้ววงต่อไปขอเสียงดังๆให้กับวง
ไม่
เหนื่อยกับความเป็นจริงที่ฉันมีเหนื่อยกับทุกนาทีที่เลื่อนลอยอ่อนล้าบ่อยๆจะต้องคอยแต่ทนเหงา โอ้ อาจจะจริงที่เธอไม่ทิ้งไปแต่ในใจไม่มีคำว่าเราเจ็บช้ำลบล้าง คำคำเดียวกันจากคนคนบางคนโอ้ ก็ต่างกันแล้วใจใครใจมันความรักมีไม่เท่ากันและฉันก็พอเข้าใจทุกคนถ้าหากว่า ฉันว่าเราก็ควรต้องยอมรับมันหากว่าเรายังเป็นมันก็คงไม่ได้อะไรหากว่าใครถาม ว่าเราจบลงด้วยเรื่องอะไร ฉันคงทำได้เพียงแค่ตอบเขา ไป ว่าที่สุดแล้วจะทำอย่างไรรักเราจะมีไปมันไม่เท่ากันก็โนขับอยู่ไหน เธอหากจะบอกรักใครสักคน มันก็ไม่ได้ยากลำบากลำบนสักเท่าไรแต่จะรักษา ให้มันอยู่นานให้เป็นอย่างใจ โอ้มันช่างยากช่างเย็นมากมายเหลือเกินส่งเสียงดังกับคุณเต่าวงไม้ครับผม อีกรอบหนึ่งครับทุกคน ช่วยกันดังๆมา เธอหากว่าความ อย่างนั้นฉันว่าเราควรต้องยอมรับมันจะหากว่าเรายังฝืนมันอยู่คงไม่ได้อะไรหากว่าใครถามว่าเราจบลงด้วยเรื่องอะไร ฉันคงทำได้เพียงแค่บอกเขา ไป ว่าที่สุดแล้วจะทำอย่างไรรักเรา ขอบคุณมากครับ คำเดียวกันจากคน คนบางคนก็ต่าง แล้ว ใจใครใจมันความรักมีไม่เท่ากันสุดท้าย รักนั้นคงจบไป สวัสดีครับพวกเรา วงไมค์จาก Spicy Disc ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ มหกรรมการ seed ครั้งยิ่งใหญ่ของหาดใหญ่นะครับผมไหนวันนี้ใคร seed กับวงไม้บ้างส่งเสียงหน่อยลูก มาหาดใหญ่เป็นครั้งที่3แล้วครับขอให้ดังกว่าครั้งตะกี้ได้ป่ะวันนี้ใครอยากซีดวงไม้ส่งเสียงหน่อยลูก โอเคโอเค โอเคครับ แล้ววันนี้เรามา seed ด้วยกันวันนี้ใครโสดบ้างฮะใครโสดบ้างชูมือหน่อยเร็ว ใครรู้สึกว่าโสดแล้วไม่ตายส่งเสียงวงไม้หน่อยลูก ใครรู้สึกว่าโสดแล้วไม่ตายส่งเสียงร้องเพลงนี้กับวงไม้หนึ่งที Don't worry baby hey, hey, I'll be alright alright now don't worry baby 'Cause I'll be alright ไม่ต้องไม่ยอม ว่าเธอจะไป ไม่อยากจะรู้ และก็ไม่เคยสนใจเพราะมีเธออยู่วันนี้ก็ดูเหมือนไม่มีใครไม่มีเธอก็คงไม่เป็นไร ไม่ต้องสับสนโอ้โอ้กังวลอะไร และเธอไม่ถาม ว่าเธอเลือกเขาหรือใครขอให้เราจบตรงนี้ดีกว่าต้องเสียใจและให้เธอโปรดจงจำเอาไว้ ว่ากันทุกคนช่วยกันเอาฉันไป อยู่ที่ไหนกับใครเมื่อไรฉันไม่มาตามสบายฟังได้ฉันไม่เค จบกันแล้วบอกให้รู้จากวันนี้ฉันไม่ร้องไห้ไม่ต้องบอกลาฉันรอส่งเสียงหนึ่งที เบื่อเธอแล้วจะเข้าใจบ้างไหม โปรดอย่ามาถาม ว่าฉันทำใจได้ไงรู้ไว้เลยจากวันนี้ฉันจะเริ่มต้นใหม่ และก็คงไม่มีวันกลับไป คนโสดคนโสดทุกคนเอาฉัน อยู่ที่ไหนกับใครเมื่อไรฉันไม่หมายตามสบายฉันไม่แค่จบกันแล้วบอกให้รู้จากวันนี้ฉันไม่ร้องไห้ไม่ต้องบอกลาฉันรอ อีกครั้งหนึ่งครับทุกคน เป็นเกียรติส่งเสียงดังกับมือกีตาร์ผมคุณเต่าวงมาอีกครั้งหนึ่งครับ ใครที่รักวงมาทุกคนดังว่าฉันไม่บายพร้อมกันหนึ่งที หนึ่งสองเอาฉัน ตามสบายเธอจะไปอยู่ที่ไหนกับใครเมื่อไหร่ฉันไม่มาตามสบายโอ้ฉันไม่แค่จบกันแล้วบอกให้รู้จากวันนี้ฉันไม่ร้องไห้ไม่ต้องบอกลาฉันรอฟังระวังอ่ะไม่ต้องมาบอกกับฉันได้ว่าเธอต้องการฉันไปจะบอกว่าได้ไรจะบอกฉันทำไมบอกแล้วเป็นยังไงมาสุดท้ายแล้วเธอก็ไปอยู่กับคนใหม่ What ไม่ต้องบอกกันเลยจะดีกว่าไม่เคยรู้ไว้เลยว่าฉันไม่มาเพราะตอนมีเราจะไม่ใส่ใจแต่มาถึงวันนี้เธอที่กันไปจะกลับมาทำเป็นฟูไฟอยากไปไหนก็รีบไปอย่ามาทำเป็นเห็นใจไม่ต้องกลัวว่าฉันจะตาย Come on I'll be alright Don't worry baby I'll be alright Oh, don't worry baby 'Cause I'll be alright. Hey.